เอ็นรู้จักผมเมื่อกี้เหรอเม่อไหนพี่เมื่อกี้เรียกคุยเองอะโตที่ไปคุยนะใช่ที่เขาเรียกผมเหรออืมใช่เรียกผมบอลนะใช่น้องผมองนั่นเอไม่ใช่หมายถึงเขาคือเขาเป็นใครอะไรยังไงวะอ๋อ,อชื่อเขาชื่อเน็ตเหมือนดูตรงเหมือนชอบพี่ก๊อตอ๋อชื่อเน็ตเหรอ รอพี่ผมร,รู้จังหวะมันกำลังได้กขาดูมันจขัดดิผมต้องการให้ตัวนี้มันแตกมันจะเข้าสูตรจังหวะคนจะตีอะ่ะมันมีเวลาไม่มากหรอกจำไว้น้องชีวิตคนเราอะ่ะเมืันเดินบนเส้นได้เว้ยเฮ้ยี่อ่ะบอกแล้วนนะไี่ตีอะไรพี่ไม่คิดตีอะไรสี่ ไม่ลงดีๆเข้าสูตรเป๊ะๆตามตำราโหราศาสตร์ดอกนี้แตกให้จีบหน้าเฮ้ยข้านชมครับนี่ผมขอมรออยู่นะพี่ก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้ดอกนี้แตกเอ้ยไงเท่านี้เป็นคนละล้านเฮ้ยแบนถ้าติดพี่ขอคนละหมื่นพอถ้าแตกเขาบอกถ้าแตกเอาไปคนละล้าน เฮ้ยถ้าติดพี่ขอคนละหมื่นพอได้ไม่มีปัญหาครับพี่ชายได้หมดครับมามาผมเต็มเงินรอแล้วแล้วก็ช่วยเรียกว่าอาจารย์เฉินด้วยได้ครับพี่มาดูว้างบนเร็วมา้มันนี้หมดเร็วนี้เร็วขับดวงขัดไปก็เท่านั้น พอมันเข้าสูตรแล้วเฮ้ยีให้เรียกว่าไงให้เรียกว่าไงให้เรียกว่าไงเ945น้อง945ขอบคุณที่อุดหนุนกันเยี่ยของจริงอ่ะคนปีนมาจัดกินน้อยแต่กินนะโอ้ยวุ้ยขาระกันขากูวะหลายรอบไร้สัตว์เฮี้ยกูเสียโฉมทำไงเนี่ยเขื่อนเขื่ืน บอกขอดูแล้วว่ามันง่ายเอทีทีบีหกตัวบีสามทำบีได้อีกสามขึ้นปืนได้สามกระบ,บอกีส้ยสยองฮัลโหลว่ไเปมคะครับพี่เฉินไอเ้เขมันฝากถามมาว่าเรายื่นอัลเหน้ากี่ล้านอ่ะมันจะได้แจกของซ่อมถูกไหมเอ,อ่อเดี๋ยวขอคุยเขาก่อนเดี๋ยวเราจะไปสภาโอเคครับพี่เอา้าคุณมองหน้าผมไหมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับเม่อแต่แล้วคุณมองหน้าผมทำไมเอ๊ะนึกว่าเป็นพ่อค่ะก็เลยมองโอ้โหคุณแรงไหมเนี่ยถึงหน้าตู้นะไม่ใช่ต้นแรงมากนะอันนี้แรงมากนะตู้ไม่ก็สีผมเดียวกันไงนี่ท็อกซิกแปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยนี่ท็อกซิคแบบแปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยเป็นคนพ่อค่ะพี่ เป็นคุณพ่อค่ะพี่คืออะไรเป็นคุณพ่อค่ะพี่ไม่เป็นก็เป็นคุณพ่อไงแล้วคุณแล้ว่าคุณจะเป็นคุณแม่ถูกไหมไม่ใช่ค่ะเป็นลูกเจอเด็กแล้วกูหนูไม่ได่แต่ว่าหนูโตแล้วนะคะพี่อายุเท่าไหร่ครับที่ว่าโตอะอายุเหรอคะยี่สิบห้าเออว่ะโตจริงด้วยถ้าเขาอายุยี่สิบห้าแล้วเขาเรียกพี่เป็นพ่อพี่ก็ร้อยปีป่ะก็นดะสิ ไม่คืนผมเพิ่งยี่สิบหกเองคุณยี่สิบหกคุณดูแบบชาชนผมไหมยี่สิบหกผมแค่ไว้หนวดยี่แบบจริง<ว>ใจนะว,ว่าแต่คุณพ่อมีเลคขขายไหมคะแรงมากแรงมากบอกอะไรคะเปล่านอนหร ท็อกซิกเบิร์นะะอีกทีหัวล้อชอบใจอ่ะอ่ะหัวล้อชอบใจอ่ะ <c oughs> คุณเออโคยยังไงเนี่ยบ,บอลลี่ไปสะพานแบบไปงั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะครับดาวพี่เกี่ยวของพี่อือชอบใจขำขำขำไอ้ทองของไปไหะนแล้วเ่ะปืนเนี่ยอะไรนะคะ ข้อไปที่ไหนละอ๋อยังเลยครับพราะจะเขียนเข้าตู้เรือแล้วเก็บนเขาตู้ด้วยเรียกพ่อเหรอเดี๋ยววันหน้าจะเปลี่ยนให้เป็นเรียกพี่และเรียกผัวขาผัวขาเที่ยงหนึ่งล้านวะเอ็นรู้จักคนเมื่อกี้เหรอคนไหนพี่คนเมื่อกี้เรียกกูเองอะตต้ที่ไปคุยเหรอใช่ที่เรียกผมเหรออือใช่เรียกผมบอลนะใช่น้องผมวนะพี่ ไม่ใช่ไหมเดี๋ยวเขาคือเขาเป็นใครอะไรยังไงวะอ,ะอ๋อชื่อเขาชื่อเนท็ตเหมือนดูทรงเหมือนชอบพี่ก๊อตอ๋อชื่อเนทเหรอแก๊งนมผ<พ>งเหรอใช่ใช่ใช่ดูทรงเหมือนชอบก๊อตเหรอใช่ใช่ไม่ได้ดูทรงอะชอบเลยนะชอบโอ้เพี่ยไม่ทับไลน์น้องดีกว่าวะพี่ทับไลยนยใครนมผงไป็นทั้งแย่แย่แมวคุเล่นช่วงนี้มีฟิลเลิฟ ถ้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปผมพาไปแล้วที่ผมเป็นบอสบ่อยๆแล้วก็าอ่กะผมเป็นบอสทั้งทีว้ายจะพอไ <ผม S 2> บอร์ที่ร้อนอะไรผมคิดการอย่างแล้วพี่ สี่สิบคนนมผมก็สี่สิบคนแก๊งเราพอดีก็ดีนะได้ไหมไอเกสรินโคโลเนตและน้องเนตอีเวนเอารถได้แย่มากเหินตรงนี้มั่งเหินไม่คยดีเท่านะไรน่ะแต่เพราะผมเองอนะ่ะ ชวงนี้ผมฟอร์มตก,ไ,มตก,มกมไ,มไปตกบบล<ะ>หลุมรักสาวหัวเป็นภูนาทีมันก็แบบเนี้ยเหรอใช่พี่นี่หลับไปวะพี่หลับไปวะแห้งเหี่ยว่ากเลยนี่ป่วยนิดหน่อยน้อง ถ้าเดี๋ยวจริสกำหังก็ว่าให้มาติดเจอนำหังตัวหน่อยเชิญเลือกใครสักคนต่อคนโอ้โหถ้ามาล่าเป็นทีมซะด้วย I don't believe in destiny I just do what's best for me Don't listen to my enemy See?